วิธีสร้างรายได้จาก YouTube Short ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ วิธีแรกนะครับก็คือเราทำคลิปให้มันผ่านกฎเลย ก็คือมีคนติดตาม หนึ่งพัน คนติดตามนะแล้วก็มีจำนวนยอดวิวนะครับ สิบ ล้านวิวใน เก้าสิบ วัน แบบนี้เราก็จะมีรายได้จากค่าโฆษณานั่นเองนะครับ วิธีแรกนะ วิธีที่สองก็คือเมื่อเราผ่านกฎแล้วก็อย่าลืมไปสมัครนะครับพี่น้องนะติดแท็กสินค้าลงไปในคลิปได้เลย เมื่อคนคลิกที่สินค้าปุ๊บ แล้วไปซื้อปั๊บ เราก็จะได้เงินเข้าปุ๊บเลยทันที อันนี้ก็คือวิธีที่สองนะครับ ติดแท็กสินค้า วิธีที่สามนะครับก็คือว่าเรานะครับด้านล่างของเจ้าตัวคลิป short นั่นเอง ตอนที่เราอัปโหลดนะ มันจะมีคำว่าวิดีโอที่เกี่ยวข้องอยู่ ให้เราใส่วิดีโอที่เกี่ยวข้องลงไป ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยเป็นคลิปขายของนะ เราจะใช้เจ้าตัวคลิป short นั่นแหละ ในการดึงคนจากคลิป short ไปที่คลิปขายของ เราก็จะสามารถเพิ่มยอดขายได้นะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับพี่น้องหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ คือเราเนี่ยไม่สามารถวางลิงก์นะ ลิงก์อะไรก็ตามแต่เนี่ยลงไปใน short คือวางได้แต่คนจะกดลิงก์ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นกฎของเขานั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องชอบที่จะเลือกได้รายได้แบบไหน หนึ่ง หรือ สอง หรือ สาม อย่างไรพี่น้องก็พิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับ
Let's go!